เอ้ย what's up วันนี้อยู่กับผม Hellboy คนเดิมเพิ่มเติมกับ GTA TARO นะครับ ก็โดยวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลงระบบไมค์ของเซิร์ฟ TARO นะครับอย่างแรกที่คุณต้องมีนะครับก็คือ GTA TARO เวอร์ชัน6.0 นั่นเองครับ ซึ่งคุณสามารถโหลดได้ทางช่องทางของ AdMax นั่นเองฮะ พอเราได้ไฟล์ใช่ไหมครับ เราก็แตกไฟล์เลยครับ แล้วก็พอเมื่อเราแตกเสร็จนะครับ เราก็ทำการติดตั้ง SAMP ก่อนนะครับ ซึ่งครั้งนี้มันไม่มี sampcac นะครับ ซึ่งระบบไมค์มันก็ดีฮะ แต่มันไม่มีกันโปรครับ มันแย่ครับ ถ้าเราเข้า sampcac หรือว่าลงนะครับ มันจะเด้งครับเกม crash ฮะ แล้วก็แตกไฟล์พวกตัวเสริมนะครับ พวก2จอหรือว่าระบบไมค์ที่เราต้องการนั่นเองฮะ แค่นี้แหละครับ เราก็เข้าเกมได้แล้วฮะ ก็แค่นี้แหละครับ